สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งนะครับ ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งของ ASICS นะฮะ เป็น Asics Gel Kayano ยี่สิบสอง นะครับผม ตัวนี้เป็นหน้ากว้าง Super Wide นะฮะ คือคนที่ปลายเท้ากว้างๆเนี่ย ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ไม่บีบหน้าเท้านะฮะ เราเคยรีวิวไปหลายสีแล้ว เราว่ารีวิวสีขาวนะครับ สีขาว ซึ่งมันก็ก็ขาวอมเทาๆนิดนึงนะฮะ เหมือนควันบุหรี่หน่อยนะครับ นี่ตัวเจลเนี่ยก็จะเจลหน้าเจลหลังนะฮะ เจลหน้าเจลหลัง จะเป็นเจลสีทองนะครับ เจลนี่ก็จะเป็นสีทอง สวยมากครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนหน้าเท้ากว้างนะฮะ นี่เลย ตัวผ้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผ้ายืดๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีลวดลายอยู่ข้างในผ้านะฮะ นี่เราจะเห็นลวดลายรองเท้านะครับ สวยงามมากครับ แล้วก็ลายสีดำนะครับ Kayano ยี่สิบสองนะฮะ ตัวหนังสือสีทองนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เราก็นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับผม นี่นะฮะ เป็นรุ่นยอดนิยมของ ASICS นะครับ Kayano Nimbus อะไรเงี้ยนะฮะ นี่เลย ตัว Duo Max เนี่ยนะครับ มันนุ่มอยู่แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยนะฮะ แล้วยิ่งไปมีเสริมตัวเจลด้วยข้างหลังเนี่ย ยิ่งนุ่ม ยิ่งนุ่มมากนะครับ ตรงส้นเท้าเนี่ยเป็นพลาสติกไฟเบอร์นะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมาก ซึ่งจะประคองข้อเท้าเราได้ดีมากๆเลยนะครับ หลายๆคนนิยมซื้อไปใส่วิ่งนะครับ แล้วก็ใส่เดิน เดินทางอะไรเงี้ยฮะ เป็นเดินทางไกลๆครับ ต้องใช้เดินเยอะๆเงี้ยฮะ แนะนำรองเท้าวิ่งพวกนี้ดีกว่านะฮะ ซึ่งมันจะช่วยในผ่อน ผ่อนคลายการเมื่อยฝ่าเท้าด้วยนะครับผม นี่เลย ตัวนี้เป็นหน้ากว้าง Super Wide นะครับผม Super Wide นี่นะครับ Gel Kayano นะฮะ ก็ใครสนใจนะครับ รองเท้าวิ่ง ASICS Gel Kayano หรือ ASICS รุ่นต่างๆนะครับ เป็นรองเท้าวิ่ง ก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ วันนี้ร้านเราก็ขอจบการรีวิวรองเท้าวิ่ง ASICS Gel Kayano ยี่สิบสอง นะครับ มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ